ออกแถลงการณ์ของพระมหาเทวีเจ้า แห่งเมืองทิพย์
อีกแล้ว
แถลงการณ์จากเมืองทิพย์ แถลงการณ์จากเมืองทิพย์ แถลงการณ์จากเมืองทิพย์
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำหมู่บ้าน หมู่บ้านโนนศรีคูณ ตำบลเสาเดียว อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนใหญ่นะครับ คนที่นี่จะเป็นชาวไร่ชาวนาเกษตรกรนะครับ จะปลูกอ้อยทำนานะครับ และปลูกมันครับ และในหมู่สตรีและคนชรานะครับ นิยมเลี้ยงหม่อนไหมกันนะครับ ข้างหลังนี้คือโรงเลี้ยงตัวหม่อนไหมครับ สำหรับที่ดินข้างหลังโรงเลี้ยงหม่อนไหมนะครับ จะเป็นพื้นที่สำหรับปลูกหม่อน
จบแถลงการณ์จากพระมหาเทวีเจ้า